เป็นงัวที่เฟรมใหญ่ตัวใหญ่นะครับพี่น้องครับเออตัวนี้ร้อยห้าสิบกว่านะครับตีเป็นต่ำให้เนาะอาจจะร้อยห้าสิบได้เอาตัวนี้ท้องก็พอได้ครับผม
ตัวนี้ทองกับ เค หกแปดครับผม
ท้อง เค เอฟ หกแปดนะครับเด้อครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับมาอีกแล้วกับ เอสารคามฟาร์มวัวนะครับพี่น้องครับ อี พี นี่ก็เป็น อี พี ที่สี่สิบสี่แล้วเด้อครับพี่น้องครับเอามื้อนี้มีงัวท้องฟลิปใหญ่ๆนะครับแล้วก็พร้อมกับงัวแม่ลูกมาให้พี่ให้น้องได้เยี่ยมชมคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับนี่จัง มูหนาๆจังสินะครับเนาะอันนี้ก็งัวท้องนะครับเด้อ เอาซึ่งพิกัดของเอสารคามฟาร์มวัวนะครับพี่น้องก็อยู่ที่บ้านหนองคูชัยตำบลหนองแสงอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะมื้อนี้ก็มาพอกันกับช่วงเที่ยงวันที่สิบห้าเมษายนนะครับพี่น้องครับเอามีตัวไหนน่าสนน่าเลี้ยงกะสิพามาพูดคุยกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมน้องต่อคือเก่าเหรอครับ กับมื้อนี้กับมีมาจักแม่ทองเหรอ <laughs> หนึ่งสองสามสี่ สี่แม่ทองกับสองโคมแม่โคมแม่หนึ่งทองครับผม
อ่า
ครับผมซื้อสองในสามมีโคมหนึ่งครับ
มี มีสองได้สามนะครับจะเริ่มตัวไหนก่อนครับ
ครับ เอาตัวนี้เลยครับผม
เอาตัวใหญ่ๆนี่นะครับเนาะอ่า
ต่อจับ
ตัวใหญ่ๆนี่ตัวนี้เป็นงัวอ่าใหญ่แล้วทั้งเชื่องพร้อมนะครับพี่น้อง
ชูนะ แม่นครับเชื่องดีครับผม
ท้องพ่อได้ครับตัวนี้
ตัวนี้ทองนี่เลยครับผม สุดยอดครับผม
อันนี้ท้อง ซี วาย ศูนย์ เก้า หก นะครับพี่น้องพอพันนี่นำเชือกกำลังจะกลับเข้าไปเทศอยู่ศูนย์ลีดนะครับพี่น้องเอา ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ผสมวันที่ ยี่สิบห้าเดือนธันวาหกสี่นะครับกำหนดคลอดตามใบกับสิบตุลาหกห้านะครับเนาะอ่ารายละเอียดเป็นท้องตัวที่สองนะครับเนาะ
ครับผมทองตัวที่สองครับผม
อ่าส้นสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับตัวนี้ครับ
ร้อยสี่สิบเจ็ดได้ครับผมสี่สิบ
ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดได้นะครับเด้อเอาขอฟังราคาก่อนครับตัวนี้ครับผม
ตัวนี้เปิดไว้อยู่แปดหมื่นสองครับผม
แปดหมื่นสองพัน นะครับพี่น้องครับสูงใหญ่แล้วก็เป็นงัวค่อนข้างที่จะค่อนข้างลึกนะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
ผู้ใดมักงัวเฟรมใหญ่ติดท้องครับพี่น้องครับนี่ตัวนี้เลยนะครับเด้อ
นมกับว่าติ้งเลยครับผม
นมบ่มีติ่งนะครับเดี๋ยวจะพาเบิ้งส่วนถ่ายนะครับเนาะนี่ ส่วนท้ายให้ดูท่าเดินไปด้วยดูด้านข้างด้านนี้น้ำครับผมอ่า
งามครับผมตัวนี้ลึกดีครับ
นี่นะครับ ตัวใหญ่ๆหลังตรงเลยเด้อพี่น้องตัวนี้เอา
นี่ทองเพิ่นยังได้ ประมาณสี่เดือนครับ
ท้องประมาณสี่เดือนนะครับเดี๋ยวจะพาเบิ้งส่วนท้ายอีกครับพี่น้องครับ
ครับผม
นี่เอาให้เบิ้งชัดๆไปเลย ส่วนท้ายผมก็สิให้เบิ้งแผ่นหลังน้ำนะครับเนาะ นมสี่หัวเบื้องการก้าวขาครับผมไม่มีตำหนินะครับเนาะ
บ่มีครับผม ครับรับรับประกันตำนี้ครับ
อ่า รับประกันตำหนิให้นะครับพี่น้องครับ
ครับผม
อ่าถ้ามีตำหนิจากทางฟาร์มนะครับพี่น้องครับคือเปิดรับเคลมรับคืนให้นะครับเนาะเอาขอเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ครับ ครับศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด เก้า แปดอีกช่องทางหนึ่งกับ Facebook เอสสารคามสารคาม
อ่า
แล้วก็ไอ้เบอร์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์นี้ครับจำเบอร์เมียของไปครับมีพี่หมูช่วยจำได้
ผมละจำได้เยอะครับเบอร์เมียเพื่อนผมละแม่นๆดิพี่น้องเอา
ถ้าจำเบอร์สาวจำแม่นๆครับ
ศูนย์เก้าสาม ศูนย์หกสองแปดแปดเจ็ดแปดครับมีสองเบอร์นะครับพี่น้องเด้อส่วนหน้าส่วนตาครับผม
ครับผม
นี่พี่น้องครับ อ่านี่หูกับบ่ถึงปากนะครับพี่น้องครับ นี่เด้อกีบเล็บแข้งขานะครับเนาะ ก็จะถ่ายให้เห็นทุกๆส่วนดูเอานะครับพี่น้อง อ่า ต่อรองได้นะครับพี่น้องครับเอา นี่ ตัวแรกครับเฟรมใหญ่ๆเลยตัวนี้นะครับพี่น้อง อ่ะตัวต่อไปครับผม
อ๋อนี่นะครับพี่วุฒิครับตัวนี้ครับ
ตัวต่อไปนี่ครับมาเบิ่งตัวอ้วนๆตันๆตัวนี้ครับพี่น้องครับเป็นงัวทองคือกันนะครับเด้อแดงดีพร้อมตัวนี้พี่น้อง มีความลึกมากเลยนะครับตัวนี้เนาะ อ่าตัวนี้ท้องพ่อไหนครับ
ตัวนี้ทองอ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดครับผม
ท้องกับเจมบอลนะครับพี่น้องครับอ่าเจมบอลศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่แหละครับ
ครับผม ภาคต่อไปขอเสียผมไปแสดงนี่พี่
<laughs> เจมบอลมันเนาะ
ครับ
อ่าผสมผสมวันที่อ่าสิบเดือนธันวาหกสี่กำหนดคลอดกับ วันที่ยี่สิบเดือนเก้าหกห้านะครับเด้อพี่น้องตัวนี้เป็นท้องที่ไหนครับ
ตัวนี้ว่าทองสองครับผม
วัวท้องที่สองนะครับพี่น้องตัวนี้ส้นสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อยู่ร้อยสี่สิบห้าบวกมีแน่นอนครับผม
ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับตัวใหญ่อยู่นะครับพี่น้องตัวนี้อ้างลึกพร้อมนะครับเนาะ
ใหญ่ครับตัวนี้ครับ อ่านี่คือคือตีต่ำๆไหมพี่
อ่าตีต่ำๆ
ครับตีต่ำๆไหมครับผม
อ่า
ครับ
นี่เอาให้เบิ้งส้นหน้าก่อนพี่น้องผู้ใดมักบามันหูสั่นนะครับเนาะ อ่าบามันหูสั่นนะครับพี่น้องอ่าผู้ใดอยากจะอ่าได้ตัวนี้นะครับเนาะนี่ไทยบึกๆเลยครับพี่น้องตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ว่าไว้ยุแปดสิบห้าครับผม
แปดหมื่นห้านะครับเด้อเดี๋ยวให้เบิ้งส้นหน้าหูสั่นๆนี่นะครับเนาะนี่ส่วนหน้านะครับ
ครับลึกๆเลยครับผมตัวนี้ครับ
อ่า นี่เด้อชอบตัวนี้แปดหมื่นห้านี่เรียบกะสั่นๆเลยครับพี่น้องครับตัวนี้เนาะ นี่แหละครับหน้าอกไหล่นะครับพี่น้องครับอ่า
จับยาง
นี่แหละครับ เอา ส่วนท้ายนะครับหางน้อยหางใหญ่พี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งนี่ อ่า นี่ถ่ายใหญ่ๆเลยครับพี่น้องครับเดี๋ยวเบิ้งนมให้พี่น้องนมกับซีหัวอยู่เนาะครับเนาะ
ครับ
พวงหางกับพวงใหญ่บ่มีดอกนะครับเด้อหางไม่ดอกอ่าพวกประกันหน้าด่างหางดอกตะเกาอยู่นี่เพิ่นประกันตลอดชีพเป็นบ่
ครับผมแม่นครับผม
อ่านี่
ครับ
อ่ะแปดหมื่นห้าถ้าเดินทางยางนี่บ่มีตำหนิครับพี่น้องครับ อ่ะดูมุมกว้างๆบ้างนะครับพี่น้อง อ่ะเห็นชัดไปนะครับเนาะ อ่ะเมืองเหลี่ยมนี่ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้อง นี่ มักก็ทักเลยนะครับพี่น้องครับทักโทรได้เด้อครับเด้อ อ่ะ โอเคครับผม อ่ะตัวที่สองแล้วพี่น้องครับ
มื่อไหร่ก็ขายแล้วพี่ <laughs> มื่อนั้นขายแล้วครับผม
อันนี้ นี่นะครับเด้ออันนี้ขายแล้ว
ครับแม่ลูกครับผม
อันที่เป็นแม่ลูกบ่ครับ
แม่ครับแม่ก็ท้องแปดเดือนนะครับผมแปดเดือนก็จะทอดจะคลอดแล้วพี่
โอ้บักใหญ่พี่น้องร้อยห้าสิบกว่าเด้อครับแม่ลูกก็ร้อยสี่
ครับ ร้อยหกสิบคนพี่น้องครับร้อยหกสิบแม่นครับ
แม่นบ่ เออตัวบักใหญ่เด้อครับลูกก็ร้อยสี่สิบกว่าพี่น้อง
แม่นครับ
คู่นี้เอาไปเท่าไหร่ครับนี่
คู่นี้เอาไปสิบกว่าครับผม
สิบกว่าเด้อครับพี่น้องครับเป็นแพ็คสองได้สามใหญ่ๆแบบนี้แหละ เอ้าบ่ได้ถ่ายคลิปจ้อยเออเห็น
ไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้ถ่ายคลิปอยู่หกโตครับพี่
หกตัวบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องครับบุญ
มาเอาไปครับ
บุญสูมาซาเกินไป ต่อไปครับผม
เอาช็อตเด็ดพี่เนาะครับ
มีช็อตเด็ดเตะ
เอาแม่นครับสื่อสองในสามเลยพี่ครับ
โอ้ต้นแม่เท่าบนหัวโล้นธรรมชาติพี่น้อง
แม่นครับว่าแม่นเลือดลอยพี่ครับ
ทรงเลือดลอยเนาะครับเนาะอันนี้ลูกลูกตัวเมียเด้อครับเด้อ
ลูกตัวเมียครับลูกลูก
เอาแม่แม่มันท้องเหรอติ
แม่นครับทองครับผมครับ
โอ้นี่เด้อครับเดี๋ยวมาเบิ่งลูกแล้วก็ท้องพอไหนเด้อครับพี่น้องครับตัวนี้เป็นงัวหัวโล้นธรรมชาติ
ครับลูกลูกลูกกับล้วนธรรมชาติได้เหรอ
แล้วก็ โล้นธรรมชาติคือกัน
ครับ
ซึ่งแม่นี่ตัวบักยาวเด้อครับเด้อลูกก็ยาวอยู่เด้อพี่น้องนี่
ครับ
อ่านี่ลูกพ่อใดครับ
ลูกอ่าเจ็ดพอยต์ร้อยล้านครับผม
ลูกแจ็คพอตร้อยล้านนะครับพี่น้องครับนี่โอ้นี่ใบครับพี่น้องครับเยินเลยนะครับเนาะ
ครับ
อ่า อันนี้เกิดวันที่ <coughs> สองเดือนสิบเอ็ดหกสี่นะครับพี่น้องครับประมาณจะเดือนละสี่ห้าเดือน
ในประมาณสี่เดือนห้าเดือนครับห้าเดือนครับผมครับ
เอ่อบัดนี้ สี่เดือนกว่าๆ บัดนี้ไอ้แม่นี่ท้องกับกาลิตเค
แม่นครับ
เอฟ หกแปดนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะ
อันนี้ได้เดือนเดือนเขาก็ทับเลยครับผม
ก็แสดงว่าแม่เป็นสัตว์ไว้นะครับพี่น้องครับ
ลูก แม่นครับเป็นฝัด ไม่ครับพี่
เอาหัวปีท้ายปีเลยพี่น้อง อ่าผสมวันที่ ยี่สิบห้าเดือนธันวานะครับพี่น้องครับหกสี่กำหนดคลอดกับ อ่ายี่สิบเจ็ดเดือนกันยาหกห้านะครับพี่น้องครับโอ้ลูกเกิดเดือนเดียวใส่เลยพี่น้อง
แม่นครับ
เป็นลูกที่ได้ครับในท้องบ่นี่
ลูกสองครับผม
ลูกที่สองนะครับพี่น้องเด้ออ่านี่แหละครับเบิ้งทรงตัวนี้นะครับเนาะอ่า
ครับ
เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งทางนี้พี่น้องครับอ่า
งามครับผม
นี่ทรงมาปานเลือดลอยพี่น้องครับตัวนี้ส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับแม่ตัวนี้
แม่นครับ ตัวนี้เอาต่ำๆพี่เนาะเอาร้อยสี่สิบห้าบวกมีอยู่แล้วครับผม
ครับ ร้อยสี่สิบห้าบวก
ร้อยสี่สิบเจ็ดมีอยู่แล้วพี่
อ่า
ว้ามึงบันถ่ายบางทีมึงพี่ครับ
นี่นะครับเด้อเบิ้งสีให้เบิ้งบั้นถ่ายนะครับพี่น้อง
โอ้ครับ
นี่เอาหาง
ใหญ่งามดีครับง้อแม่นี่ครับ
ถ่ายบึกๆเลยตัวนี้นะครับอันนี้คือแพ็คสองได้สามแม่ทอง
ครับ
เค เอฟ หกแปดนะครับพี่น้อง อ่านี่ นมกะซีหัวเลยพ่วงหางยางไงล่ะครับตัวนี้
ครับ
เอา นี่ดูใกล้ๆเลยนะครับนะ อ่า อ่านี่นะครับเดี๋ยวเบื้องด้านข้างด้านนี้นะครับเนาะอ่าเออ อ่ะเห็นนะครับพี่น้องเออ นี่นะครับด้านข้างด้านนี้เนาะ นี่เออ อ่ะ นี่เราจะพาเบิ้งส่วนหน้าทางนี้ครับพี่น้องวันนี้ อ่ะอ่ะดูส่วนหน้าส่วนตาหูสันๆเลยพี่น้องครับ ไหลนะครับเนาะเอออ่ะ นี่นะครับเด้อ อยากจะได้แบบนี้มาเอาเลยคู่นี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
คู่นี้เปิดไว้อยู่หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันครับพี่
หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันเป็นแพ็คสองได้สามเลยพี่น้องอันนี้ลูกของแจ็คพอตร้อยล้านนะครับเด้อนี่แหละเลี่ยมตัวประมาณ สี่เดือนกว่าๆนะครับพี่น้องโลนธรรมชาติทั้งแม่และลูกนะครับเนาะ อ่ะนี่ นี่นะครับเดี๋ยวภาพเบื้องส่วนถ่ายของลูกแจ็คพอตนะครับอ่ะนี่แหละจิ้มหลังแตกแล้วแจ็คพอตนี่ก็ถือว่าส่งลูกดีขึ้นกันนะครับตัวหนึ่งตัวจริงตัวบักใหญ่นะครับเด้อ อ่ะ นี่ บ่มีตำหนินะครับเนาะ
บ่มีครับผม
อ่าหนึ่งแสนสามหมื่นสามพันแล้วก็เบิ้งมุมกว้างๆนะพี่น้องครับเอามักแบบนี้ชอบแบบนี้มาเลือกมาชมเอาครับผม อ่า อ่า นี่ ตัวต่อไปครับผม
เอาแม่นี้ครับผมราคา นี่ครับ
แม่นี่อันนี้ลูกมันป่ะครับนี่
แม่นครับลูกมันครับผมลูกอ่าเค
โอ้เดี๋ยวนะครับอันนี้เป็นแม่แม่ลูกคือกันนะครับเด้อ
แม่นครับ เค เอฟ หกแปดอ่าผสมให้มือเสาแล้วครับผม
อืมแม่มันขึ้นเลย
ครับอ่าหมอชุดมาผสมให้แล้วครับผม
อ่า
ผสมมือเสาครับ
ครับเดี๋ยวนี้แม่แม่ไอแม่ลูกนะครับเด้อในลูกมันโตหน่อยไปหลินน้ำแม่เขาอยู่นั่น
มาพี่มาพี่
เออ หาลูกมา ไปหาแม่ตัวเองแล้วคุณ
นี่ครับแข้งขาเงี้ยๆครับผม
อ่า เห็นนะครับตัวนี้ลูกไอ้ เค เอฟ หกเดี๋ยวนะ
ครับที่หกแปดครับผม
ลูก K เดี๋ยวนะลูก เค เอฟ หกแปด เกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนมกราคมเด้อครับพี่น้องครับลูก เค เอฟ หกแปด แม่นี่ผสม เค เอฟ สามหนึ่ง มือนี่แหละครับพี่น้อง
แม่นครับผสมมือดีครับผม
ผสมวันที่สิบห้าเมษายนหกห้านี่ครับพี่น้อง
ครับ ให้หมอตรวจไข้เลยครับผมแม่นี้
อ่านี่นะครับลูก เค เอฟ หกแปด แม่ผสม เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับเนาะอ่ะ
ครับ
นี่เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งอ่าลูกนะครับพี่น้องครับแม่ลูกคู่นี่อ่า นี่นะครับเด้อเออ อันนี้นะครับลูกของอ่า เค เอฟ หกแปด ครับ นี่ นะเบิ้งเลี่ยมตัวครับพี่น้องครับ
แข้งขาเงี้ยๆครับพี่
ผู้ใดอยากจะได้คู่นี้นะครับเด้ออ่า นี่แข้งขาเลี่ยมตัวครับพี่น้องอันนี้เป็นลูกที่ได้ของแม่เพิ่นครับ
ตัวนี้เป็นลูกที่สองครับผม
ลูกที่สองเดี๋ยวนะครับเด้อเดี๋ยวจะพาเบิ้งแม่มันอยู่คนละหม่องครับผมนี่คู่นี้นะครับพี่น้องครับ หมายถึงไอ้ผสมนี่เป็นลูกที่สามของอย่างไรครับ
แม่นครับผม
นี่เอาส่วนสูงกับสี่ร้อยสามสิบห้าบวกนะพี่น้องครับโดยประมาณนะครับเนาะ คู่นี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
คู่นี้เปิดไว้ แปดสิบห้าครับผม
แปดหมื่นห้าเด้อครับเด้อเลี่ยมนี่
ครับผมลูกเก่งๆครับลูกแข้งขาใหญ่ขนาดเลยครับ
ครับผม อ่านี่นะครับส่วนหน้าส่วนตาแม่เป็นงวดที่บดจัดเด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
บดจัดเลยเดี๋ยวจะพาเบิ้งส่วนหน้าของเอ่อ แม่นะครับพี่น้องเอา นี่ แบบนี้นะครับเด้อ
โบดหดนมเลยครับ
ดำหวดหัวนมครับพี่น้องครับนี่ละคู่นี่ละพี่น้องแปดหมื่นห้านะครับเนาะ
ครับ
นี่เบิ้งอ่าเลี่ยมตัวเลี่ยมตนของลูกตัวนี้ครับผมนี่ส่วนท้ายนะครับพี่น้องเด้ออ่ะนี่ เห็นบ่ครับพี่น้องครับ นี่เด้อ
เอาเอาเอาออกมาแดดเถอะ
คู่นี้นะครับเด้อผู้ใดอยากจะได้นะครับเนาะ อ่า นี่นะครับเด้อเออ มานะครับเนาะ นี่เอาคู่นี่แหละครับพี่น้องเห็นชัดไปถ้าเห็นไม่ชัดก็มาเบิ่งตัวจริงอีกที่หนึ่งนะครับสวยๆเลยนะครับเนาะ ต่อไปไปดูอ่าตัวต่อไปครับพี่น้องครับวันนี้
ครับเอาแม่ท้องครับผมแม่ท้องเด็ดๆเลยครับผม
แม่ท้อง
แม่สาวท้องแรกครับพี่บุญชูครับตัวยิ่งใหญ่เลยครับผม
ตัวโตใหญ่ๆน่ะเนาะ อ่าตัวนี้เฟรมบักใหญ่นะครับผู้ใดมักงัวสาวท้องแรกแล้วก็เป็นงัวที่เฟรมใหญ่ตัวใหญ่นะครับพี่น้องครับเออตัวนี้ร้อยห้าสิบกว่านะครับตีต่ำๆให้เนาะ อาจจะร้อยห้าสิบได้เอาตัวนี้ท้องก็พอได้ครับผม
ตัวนี้ท้องกับ เค เอฟ หกแปดครับผม
ท้อง เค เอฟ หกแปด นะครับเด้ออ่าท้อง เค เอฟ หกแปด แล้วก็ในส่วนของใบนะครับพี่น้องครับอยู่นี่เด้อ อ่าผสมวันที่ สิบเอ็ด เดือนกุมภาหกห้านะครับกำหนดคลอดกับวันที่ ยี่สิบสองเดือนพฤศจิกาหกห้านะครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้แบบนี้เออดำบดเลยนะครับพี่น้องครับ
อ่าจับเสร็จต่อ ครับ
อ่าเดี๋ยวจะพาเบิ้ง
ใหญ่ครับใหญ่งามแม่สาวทองแรกด้วยครับผม
ด้านข้างใหญ่ๆเลย เป็นงัวสาวทองแรกพร้อมครับพี่น้องครับนี่นะครับเด้อ
ครับผม ต่อจับเข้าดึงสิ
อ่านี่ส่วนหน้าส่วนตาครับพี่น้องครับอ่า
เออแบบไอ้ไอ้จับให้เออ
นี่เด้อ
แม่
นี่ขอบหูดำๆนี่นะครับพี่น้องครับนี่
ครับ
อ่านี่ขอบหูดำๆนะครับเด้อใครอยากจะได้เป็นลูกกระทบใหญ่ๆนะครับเนาะแข้งขาดำเลยตัวนี้
บดโบดเลยครับผม
กีบเล็บสั้นๆเลยครับพี่น้องครับเอาเอาเบิ้งรายละเอียดงัวกันพี่น้องครับจังไปเบิ้งราคากันนะครับเนาะ อ่านี่นะครับให้เบิ้งทายยางไว้พร้อมพี่น้องไว้นี่ เออเออนี่ ตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้บอกว่าอยู่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันครับผม
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันแล้วก็เป็นงัวโตโตใหญ่บักคักเด้อครับพี่น้องครับ
ครับโอ้สวยครับแม่นี่สวยงามครับ
ใหญ่หนังหนาแล้วก็บวดจัดเด้อครับพี่น้องครับนี่เดี๋ยวให้เบิ้งไกลๆเลยนะครับเนาะ
ครับ
แข้งขามาหากีบเล็บเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งท้ายครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่ะนี่เด้อ อ่ะนี่ส่วนท้ายครับพี่น้อง
เนื้อหนังดีงามตัวนี้
นี่ แผ่นหลังตัวนี้แดงเข้มดีเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับ
นี่เดี๋ยวเด้อหานมกัน นมซีหัวอยู่เด้อพี่น้องครับ
ครับน้ำซีหัวครับ
เอาไม่ดอกไม่แซมนะครับเนาะ
ครับ
อ่า นี่เอาให้เบิ้งท้ายยางมุ้งกว้างครับพี่น้องครับวันนี้ บ่มีที่น้องผมเดียวเห็นมันมีสี่หัวเออเบิ้งมุ้งกว้างๆครับตัวใหญ่ครับพี่น้อง
สีหัวครับผม ตัวใหญ่ครับผม
เออตัวใหญ่ๆเลยนะครับผู้ใดอยากจะได้ ช้างใหญ่ตัวนี้เลยนะครับเนาะสูงใหญ่ก็มูเลยแหละพี่น้องตัวนี้ อ่ะ น่าจะเห็นชัดแล้วนะครับเนาะด้านข้างด้านนี้เป็นไงบ้างนะครับพี่น้องเออ นี่สวยใหญ่ๆเลย อ่ะตัวต่อไปครับผม
ครับผมสุดท้ายครับผม
ปิดท้ายที่สาวน้อยโล้นแล้วหัวเฮ็ดเขาให้แล้วครับพี่น้องครับอ่ะนี่เด้อ
ครับ ครับ
ตัวนี้ผู้ใดอยากจะได้นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องมาเบิ่งกันได้ครับเด้อเออ อ่ะเดี๋ยวของเออจอดมานี่ อึ๊บนี่ตัวนี้ท้องพอได้ครับนี่
ตัวนี้ท่องอ่า เค เอฟ หกแปดครับผม
ท้องเค
เป็น
เอฟหกแปด
ครับเป็นลูกสาวของเจ็ดพอดร้อยล้านครับ
ตัวนี้เป็นลูกของแจ็คพอตร้อยล้านนะครับเพิ่นมีใบมีหลอดไห่นะครับเด้อเดี๋ยวติเบิ่งว่าอายุจักปีแล้วตัวนี้
ต่อเอาไม่เกี่ยวเออ
เป็น งัวสาวทองแรกนะครับเด้อ อ่าอันนี้ผสมวันที่เดี๋ยวเเกิดวันที่ ยี่สิบห้าพฤศจิกาหกสอง ก็ที่สองปีกว่าเด้อครับพี่น้องครับอ่าแล้วก็ ผสมกับท้องกับ เค เอฟ หกแปด ผสมวันที่หกกันยาหกสี่นะครับพี่น้องกำหนดคลอดกับสิบหกมิถุนาหกห้ากันยากันอาจจะประมาณเจ็ดเดือนเลยบ่
เจ็ดเดือนกว่าครับผม
ประมาณเจ็ดเดือนนะครับสูงอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้น่าจะมีร้อยสี่สิบบวกอยู่ครับผม
ร้อยสี่สิบน่าจะได้แล้วล่ะพี่น้องตัวนี้เด้อเอา
ครับผม เมษาทองแรกครับ
สาวทองแรกอ้วนๆเลยครับพี่น้องครับนี่แหละเบื้องด้านข้าง อ่าเห็นชัดๆก่อนนะครับเนาะเอา นี่ด้านข้างแล้วกันเดี๋ยวจะพายางไปเบื้องส้นหน้าครับพี่น้องครับไปนี่ ดูส่วนหน้าเลยนะครับพี่น้อง อ่ะนี่ส่วนหน้านะครับเนาะเขาเห็นไหนเรียบร้อยเลยเด้อครับเด้อบ่ทันได้ตีเบอร์เด้อครับพี่น้อง
ครับผม ครับเอาไปตีเบอร์เลยครับผมไปเอาอยากได้แบรนด์ไหนใช้เองเลยครับผม
อ่า นี่นะครับเด้อกีบเล็บเอาหน้าอกดูไกลๆไปเลยนะครับเนาะ อ่า นี่ฮะ
ถ่ายง่ายๆแค่พี่ครับเนาะ
ด้านข้างด้านนี้ครับผมเออ อ่านี่นะครับเด้อให้เบื้องท้ายยางครับผมให้ดูท่าเดินนะครับเด้อ
ลงมา
อ่าเดินเดินลูกเดิน
มาแล้ว
เดินเดินเดินเออ ไปอีกไปอีก เออให้มันขวางแดดท่านยังสวย อ่ะนิดนึงลูกนิดนึงเออเอาตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ว่าไว้อยู่ เก้าหมื่นสามครับผม
เก้าหมื่นสามนะครับพี่น้องครับเอาใครอยากจะได้งัวสาวหัวโล้นนะครับพี่น้องครับเก้าหมื่นสามนะครับเนาะอ่า นี่นะครับเด้อเอาส่วนท้ายพี่น้อง เออ อ่ะนี่ ส่วนท้ายนะครับเนาะ อ่ะ นี่เราจะพาเบิ้งส่วนท้ายพี่น้องครับ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เชื่องครับครับพี่
งัวเฉียงเฉียงได้อพี่น้องเด้อ
เชื่องครับ
อึ๊บ
ว่าอยากจะยามันอุยอุยอ้ายแล้วครับมันท้องแก่แล้วพี่อุยอ้ายแล้ว
นี่ ส่วนท้ายส่วนหางดำเปื่อยๆเลยครับพี่น้องครับ อ่านี่แผ่นหลังเบิ้งเอาไกลๆเลย ล้มกะซีหัวอยู่เด้อครับเด้อดีดมาดิบนสู้ปากแตกแท้ดิ <laughs> นี่นะครับพี่น้องเอาผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับเก้าหมื่นสามตัวนะครับเนาะ
ครับผมเพิ่นว่าสิมีสิเขามาเมืองครับตัวนี้
โอ้
ครับว่าสิเขามาเมืองตัวจริงมื้อนี้ครับผมมาใช้สายแน่
อ่ะ
เฮ้ยสิได้ลงคลิปเฮ้ยสิได้ขายก้อนคลิปครับ
อาจอาจจะเป็นลงคลิปโชว์ซื่อๆก็ได้พี่น้องสิมีคนขอมาเบิ่งอยู่เนาะครับเนาะ
ครับ ครับผม
แต่ว่าคำเพิ่นโอนมาจำตอนนี้เลยได้เลยนะครับพี่น้อง
บอกครับผู้ใดกับมาก็ได้ได้ก้อนครับผมนะครับพี่
อ่า นี่นะครับพี่น้องผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อมาเลือกมาชมเอาครับผมชอบแบบนี้นะครับเนาะก็มาเลือกมาชมเอาเลยนะครับที่เอสารคามฟาร์มวัวเอาสำหรับคลิปนี้ก็มีให้แค่นี้นะครับเนาะ
ครับมีให้แค่นี้ครับผม
กับ
เจ้าฝากฝากบอกนะครับผม
อ่า
การซื้อง้อนี่ตั้งแต่เฮ็ดให้ปวดหัววุ่นวายกับนั่นแหละครับเห็นว่าเอาง้อไปเฮ็ดแท่งนะครับแล้วว่าไอ้ว่าผมรับประกัน
อืม
ตรวจปลอดโรคไปยังไงผมบอกว่าผมตรวจท้องครับผมผมตรวจท้องก็ส่งให้ทุกตัว
อืม
ครับว่าแม้ว่าคุณเอาง้อไปเลี้ยงหอดสองเดือนกว่าสองเดือนครึ่งเราไปเฮ็ดแท่งแล้วส่งมาให้เมืองว่าง้อมันแท่งว่าผมรับประกันจังสันสี่ผมถามครับว่าซื้อง้อแบบนี้ผมซื้อมาขายไป
ครับ อืม
เสร็จผมไปตรวจโรคตรวจโรคคือเจาะเลือด ไปตรวจแลบ ว่าว่าผมก็จะได้ขายเป็นเดือนครับผมเสียมาถาผลเลือดแล้วกับสีส่งให้คุณนี่มันเป็นไปบ่ได้ครับ
อืมอืม อ่าอ่า
คุณต้องเอาขอความความเป็นจริง
อืม
มาเบ้าแม่นว่าครับพี่
ครับครับ
ครับว่าแมนว่าว่าแทงแล้วมาให้ผมรับผิดชอบเรียกร้องเนี่ยผมประกันเนี่ยผมประกันให้สองอาทิตย์
ครับ
มันเลยมันเลยประกันไปแล้วนะพี่ครับ
อืมอืม
นี่ก็ต้องเอาความเป็นจริงครับว่าแมนว่า
อืมอืม
พอบอกกันบ่รู้เรื่อง ผมก็ตอบเราไปบอกในอ่าคอมเมนต์ว่าผมบอตอบผมอ่าปัดบอเด้บอมีครับผมตอบทุกอย่างแล้วก็โทรบอกน้ำ
ครับ
คุณบอกว่าผมอย่างหนึ่งแต่คุณไปบอกอีกอย่างหนึ่งมันไม่ใช่ครับผมผมรับประกันให้ให้ล้านเปอร์เซ็นต์ก็บอกได้ครับว่าผมว่าผมก็ว่ารับประกันนี่ครับก็เมืองอื่นแหละครับการรับประกันนี่ครับการขึ้นเงื่อนขึ้นอย่างนี้ผมว่าผมก็
อืม ครับ อืมอืม ครับ
ครับเมืองอื่นนะครับนี่เอาผมไปลงไหมพี่ไปช่วยไปลงประจาน
อ่า อ่าอ่า
ผมจะดำเนินคดีครับคนนี้ผมจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดครับผมเฮ็ดให้ผมเสื่อมเสื่อมเสียครับ
เออ ครับ ครับ ครับผม
มันบ่แม่นครับอยู่อยู่เกาหลีครับคนผู้นี้ครับผม
อืม
ครับอยู่อยู่เกาหลีครับสื่อว่าไปครับผมครับก็จะเอาแบบเป็นคดีตัวอย่างเลยครับครับผม
อ่า <laughs> ครับผม
<laughs> บ่ยอมครับบ่ยอมครับเหตุแบบนี้ครับ
อ่า ครับผมอ่า
ครับผม
จังสีนะครับเพื่อผู้เขามาเบิ่งไม่ไม่เห็นตัวนี้คือมีลูกค้าทางเอสารคามสื่อว่าไปประมาณสองเดือนกว่านะครับพี่น้องครับแล้วก็งัวแทงแล้วก็เพิ่นก็โทรมาหาว่าทางเอกคือบ่รับจะคล้ายกับบ่รับผิดชอบใบเบี้ยงน่นใบเบี้ยงนี่นะครับเนาะ
ครับ ครับ
เอเพิ่นก็บอกว่างัวเอาไปโดนแล้วตั้งสองเดือนกว่านะครับ
ครับ
บัดนี้ทางพุ่นก็ว่าอ่าทางนี้คือว่ารับผิดชอบไอ้ปลอดโรคปลอดหยังทุกอย่างอันนี้เพิ่นบ่ได้รับปลอดโรคเด้อเพิ่นรับประกันทองให้ซื่อๆพี่น้องครับ
ครับผม
ก็คือในในส่วนในส่วนของการแท้งคือมันก็สองเดือนกว่าแล้วก็ขึ้นอยู่กับวิธีการเลี้ยงเขาอีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะ
มันต้องหนึ่งมันต้องมันต้องยอมรับความจริงเนาะพี่มันชู้ครับแต่ของไปเฮ็ดแท้งครับผมแต่ของไปเฮ็ดแท้งบ่แม่นไปเฮ็ดแท้งแล้วจะมาแบบนี้
ก็ต้องทำใจยอมรับพี่น้องฮะคือแม่น ครับ
มันก็ว่าครับครับว่าผมขายว่าไปเสผมไปรับประกันให้จนฮอดมือออกมันเป็นไปบ่ได้นะครับตั้งแต่ค่าโทษค่าถอนก็ก็รับประกันให้ว่าเกินสองอาทิตย์ไว้ครับผมมาดิ่งว่าทองว่ารับประกันให้สองอาทิตย์นี่มันสุดยอดเด้ครับ
ครับ ครับครับ ครับ
แม่นว่าพี่ครับ
อ่า
<laughs> ครับพี่
เอาสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับเนาะ
ครับผม
ครับก็ขอสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม